ก่อนจะไปชมคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับรายการจิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา
สวัสดีค่ะ จิบไปคุยไปกับกาแฟเด่นชัยวันนี้
ครับ
เราก็ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวและผู้ที่สูญเสีย
ครับ
จำนวน 38 ครอบครัวนะคะ
ครับ
ก็มีการกราดยิงนะคะของหนุ่มคลั่งนะคะซึ่งเป็นอดี
ครับ เป็นอดีตตำรวจ
ตตำรวจ
ใช่
ซึ่งเข้าไปยิงเด็กเล็ก
ใช่
จำนวน 20 กว่าศพนะคะแล้วก็มีคุณครู
ครับ
ใกล้คลอดท้องแก่อีกหนึ่งท่านนะเราก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เศร้าสลดไปทั่วโลกนะคะ
ครับ
ทั่วโลกต่างก็มองว่าโอ้เกิดอะไรขึ้นนะคะทั้งตำรวจทหารก็เคยเกิดขึ้นแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับก็คือ ที่เมื่อ2 ปีที่แล้วเนาะที่โคราชก็จะมีเหตุการณ์ก็คือ ที่ห้าง
เทอร์มินอล 21
เทอร์มินอล 21
ค่ะ
ก็อันนั้นก็เป็นการเข้าไป กราดยิงหรือเข้าไปเรียกว่าทำร้ายไล่ยิง
อืม
คนที่อยู่ในห้างด้วยแล้วก็ข้างนอกด้วยเหตุการณ์นั้นก็มีผู้ที่เสียชีวิตไปเป็น20เนาะ 20 กว่าคนก็คืออันเนี้ยก็จะคล้ายๆกันเหตุการณ์ซึ่งห่างกันนะประมาณ2
20 ศพ ค่ะ
ปี
อืม
เหตุการณ์แต่ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยถือว่ารุนแรงแล้วก็เป็นโศกนาฏกรรมที่เรียกว่าสะเทือนขวัญ แล้วก็เรียกว่า
อืม
ไม่น่าจะเกิดขึ้นในบ้านเราเพราะว่าการที่อดีตตำรวจเนี่ยเข้าไปทำร้ายเด็ก
อืม
เด็กไม่มีทางสู้เด็กที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นเพศภาวะที่อ่อนแอ
อืม
ใช่ไหมผู้ที่อ่อนแอ
ใช่
แล้วก็เข้าไปทำร้ายถึงเสียชีวิตเลยตั้งหลายคน
ใช้ทั้งมีดและปืนอ่า
ใช่ แล้วก็ ที่หนักไปกว่านั้นก็คือว่า เขาไม่เคยมีการโกรธเคืองหรือว่ามีเรื่องอะไรกันมากับศูนย์ดูแลเด็กเล็กตรงนี้เลย
อืม อืมไม่มีเรื่องกันมาก่อน
ใช่ใช่โดยตัว
ไม่มีเจ็บแค้นเจ็บช้ำน้ำใจกันมาก่อน
ใช่ก็คืออยู่ๆเนี่ยเขาก็เข้าไปก่อเหตุเลย
อืม
แล้วก็พอเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มาฆ่าตัวตาย อ่าเขา ไปก่อเหตุเนี่ยโดยที่เขาไม่ได้มีความโกรธแค้น หรือว่ามีเรื่องมีราวอะไรกับศูนย์เด็กเล็กตรงนี้เลยในขณะเดียวกันลูกเขาก็เคยมาเรียนอยู่ที่นี่ด้วยซ้ำไป
อื
เคยมาฝากเลี้ยงอยู่ที่นี่
ม เป็นแหล่งที่เคยอุปการะลูกเขา
ใช่แต่ว่าเขาเข้าไปทำก่อเหตุเรียกว่าโดยความเรียกว่าจิตใจทมิฬมากจิตใจโหดร้ายมาก
อืม อืม
แล้วความที่เขาเป็นอดีตตำรวจเนี่ยก็เคยฝึกฝนในด้านการใช้อาวุธมา
อืม
ทำให้เขาลงมือได้เร็วแล้วก็เรียกว่าถือว่า เรียกว่าได้ผลคือหมายถึงว่าทำให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นได้ง่ายมากเลย
อืม
ทีนี้ในทาง กฎหมายในทางบ้านเมืองในทาง สังคมเนี่ย ก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาไปเนาะว่าเขาจะจัดการยังไงส่วนตัวของผู้ก่อการเนี่ยก็สังหารหรือฆ่าตัวตายไปแล้ว
อืม
ส่วนเรื่องอื่นๆเนี่ยก็เป็นเรื่องของสังคมที่จะต้องดูแลเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องก็ต้องดูแลกันไป
อืม
แต่ในส่วนของรายการเราเนี่ยเราจะคุยเรื่องของกรรม
อืม อืมกรรมตายหมู่มีไหมคะ
ใช่เรื่องของกรรม
อ่าเกิดจากอะไร
เรื่องของกรรมในที่นี้เนี่ยถ้าเราวิเคราะห์จากเหตุการณ์ก็คือว่ามีคนคนหนึ่งเข้าไปทำร้ายหรือทำฆ่า
ยิง
ไปฆ่าอีกคนอีกกลุ่มหนึ่ง
อ่า
ซึ่งไม่ใช่คนเดียวเป็นหลายคนเนาะนั่นก็คือว่าการเข้าไปทำร้าย คนจำนวนมาก โดยเฉพาะผู้ที่อ่อนแอไม่มีทางสู้ด้วยอันนี้คือการเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อืม
ทีนี้ในเรื่องของกรรมเนี่ยกฎของกรรมเนี่ยก็บอกแล้วว่าทำกรรมอย่างใดไว้เนี่ยต้องได้รับผลของกรรมอย่างนั้น
ตอบแทนอืม
ตอบแทนอย่างนั้นทีนี้เรามามองว่าในมุมของ อดีตตำรวจนายนี้ที่เข้าไปก่อการเนี่ย
อืม
เขาไม่มีเรื่องอะไรกับศูนย์เด็กเล็กเลย
ใช่
ไม่มีความโกรธแค้นอะไรเลยทำไมเขาถึงต้องไปทำตรงนี้
อืม อืม
แล้วถ้าเรามองแบบทั่วไปก็คือว่าแล้วเด็กเล็กๆไม่มีทางสู้อ่ะ
อืม
แล้วจะไปทำอะไรกับเขาหรือว่าจะไปทำอะไรให้
ไม่มีสิทธิ์ต่อสู้เลย
อย่างเงี้ย มันก็เป็นเรื่องน่าคิดใช่ไหมเป็นเรื่องน่าคิดว่าเอ้ยมันจะต้องเป็นกรรมอะไรใช่ไหม
อืม อืม อืม
ถ้าเรามองในแง่ของกรรมปัจจุบันเนี่ยปัจจุบันกรรมเนี่ยมันไม่มีแน่นอนเพราะเด็กเล็กๆเหล่านั้นคงไม่ไปทำร้ายอะไรตำรวจคนนี้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นกรรมปัจจุบันเนี่ย
อืม ใช่ใช่อ่า
ถือว่าเราให้น้ำหนักน้อยกว่า
อืม
อย่างถ้าเป็นคนทั่วไปเนี่ยโกรธกันเนี่ยทะเลาะกันตีกันยิงกันเนี่ยอันนี้เราเข้าใจได้ใช่ไหมเพราะว่ากรรมมันเป็นเหตุการณ์ปัจจุบันคือรุนแรงความรุนแรงแต่ว่าอันนี้เราจะอธิบายให้เข้าใจได้ยังไงว่าเอ้ยเด็กที่นอนหลับอยู่ในศูนย์เด็กเล็กเนี่ย
อืม ความรุนแรง อืมตายโดยไม่รู้ตัว
แล้วเขาไม่เคยไปทำอะไรให้นายตำรวจคนนี้เขา
อืม โกรธแค้นเลยเออ
เลย เราก็ต้องถ้างั้นเราก็ต้องมองย้อนกลับไปว่าเป็นเรื่องของกรรมในอดีตแล้วแหละ ใช่ไหมให้น้ำหนักไปเรื่องของกรรมในอดีตซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่า
อืม
มันเกิดอะไรขึ้นยังไงตรงไหนแต่เรื่องที่จะเล่าเนี่ยก็คือว่าเป็นนิทานชาดกเป็นชาดกที่ เคยพระเจ้าเคยตรัสเอาไว้เล่าเอาไว้นั่นก็คือเรื่องของอดีตชาติขององคุลิมาน
อืม อ่า องคิมองคุลิมาลเราก็รู้จักกันดีนะ
ใช่องคุลิมานเนี่ยเป็นอดีตท่านเนี่ยเป็นมหาโจร999ศพ
ร้อยนิ้วไว้เต็มคอ
ใช่
อืม
นะเกือบพันศพอ่ะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดว่าในสมัยนี้ก็ถือว่าโอ้โห ดัง
โหด
<laughs> เรียกว่าโหดมากอะนะ
โหดมาก
ก็ ท่านเป็น มหาโจร
อืม
แล้วเที่ยวไล่ฆ่าคนเนี่ย999คน
อืม
อันเนี้ยพอตอนหลังท่านมาบวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์ใช่ไหม
ใช่
ทีเนี้ย คนเขาก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไม
ท่านกรรมทำกรรมอะไร
ใช่ทำกรรมอะไรมาถึงไป
เออ อืม
มีคนที่ถูกท่านฆ่าตายทั้ง999คน
อืม
นะพระเจ้าท่านก็บอกว่ากรรมขององคุลิมาลเนี่ย คือในชาติชาติหนึ่งเนี่ย ท่านองคุลิมาลเนี่ยเกิดเป็นพญาเต่าเรือน
อืม
เต่าเรือนก็คือเต่าตัวใหญ่
ตัวใหญ่เท่าบ้านบ้านเรือน
ใช่ตัวใหญ่เท่าบ้านในทะเลเกิดในทะเลแล้วก็
อืม
แต่เป็นเต่าใจดี
อ่า
ใจดีก็คือถ้าใครมีเรือแตกถ้าใครอะไรอย่างเงี้ย
พร้อมจะช่วยเหลือ
ก็ช่วยเหลือก็คือพาให้ขึ้นหลังแล้วก็เอามาส่งที่ฝั่ง ก็ทำอย่างนี้มาหลายปีหลายปีเพราะเต่าอายุยืนใช่ไหมก็ทำมาเป็นหลายหลายร้อยปีอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเต่าใจดีแล้ววันหนึ่งเนี่ยเต่าตัวเนี้ยก็ไปช่วยชาวประมงที่เรื
อืม อืม เรือแตก
อแตกอยู่6-7คน8คน
อืมเรือล่ม
ใช่ก็ว่ายน้ำกันอยู่ก็จะตายแล้วอ่ะ พญาเต่าก็เลยไปช่วยให้ขึ้นหลังแล้วก็เอามาส่งที่ฝั่ง
อืม
ทีนี้พอมาถึงฝั่งเนี่ยไอ้คนพวกนี้ไม่รู้คิดยังไง ดันจับพญาเต่าเนี่ยเอาไปฆ่า
ไหนๆก็หาปลาไม่ได้แล้วเรือแตกแล้ว
ก็คงคิดอย่างนั้นนะก็คงคิดอย่างนั้นนะ
เออ
ก็แทนที่จะสำนึกบุญคุณไม่กับเอาเต่าเนี่ยไปฆ่า
อืม
แล้วก็แล่เนื้อไปขายไปแจกกันกินในหมู่บ้าน แล้วในหมู่บ้านเนี้ยมีคนอยู่1,000
อืม
คน
อืม
นี่คือเป็นที่มาของ คนที่ถูกท่านฆ่าองคุลิมานฆ่าตายเพราะว่าคนเหล่านี้มาร่วมกรรมกันก็คือมาร่วมกินเต่ามาร่วมฆ่าเต่ามาเอาเนื้อเต่าไปกินไปขายไปอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ อืมอืม
คือมีกรรมร่วมกัน แล้ว แต่มีคนนึงอ่ะเด็กคนนึงอ่ะเขาไม่ยอมกินเด็กผู้หญิงคนนึงเขาไม่ยอมกิน
อืม
เขาอาจจะสงสารก็ได้นะเราก็ไม่รู้นะแต่เขาน่าจะสงสารนั่นแหละ
อืม สงสารเต่า
ก็เลยไม่กินแล้วผู้หญิงคนนี้เด็กคนนี้ก็กลับชาติมาเกิดเป็นแม่ขององคุลิมาน
อืม อืม
ที่กำลังจะถูกฆ่านั่นแหละ
อืม
ที่พระเจ้าเสด็จไปโปรดอ่ะก็เหลืออยู่คนเดียวที่ไม่ถูกฆ่า
เออ
ถ้างั้นก็ครบ 1,000 พอดี
เออ
เนาะอันนี้ก็คือนี่คือกรรมที่องคุลิมานได้รับหรือทำกับคนอีก999คน
อ่า
งั้นก็มีเรื่องว่าเอ้าทำไมท่านถึงฆ่าคนได้ขนาดนี้แล้วทำไมถึงเหตุการณ์มันเป็นอย่างนั้น
อืม
ถ้าเรามองในอดีตชาติเนี่ยก็คือมันเป็นกรรมที่ต่อเนื่องกันมา
อืม
นั่นแหละ ถึงบอกว่าถ้าเรา ทำกรรมอะไรไว้เนี่ยมันจะมาส่งผลมาให้แน่นอนเหมือน999คนที่กินเนื้อเต่าฆ่าเต่าร่วมกันมาเนี่ยก็มาถูกองคุลิมานท่านฆ่าจริงๆเป็นการชดใช้กรรมซึ่งกันและกัน
อืม กรรมจัดสรรแล้วก็
ใช่
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยไม่ใช่เรื่องบังเอิญ
ใช่
เพราะทุกอย่าง
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของพระเจ้าวิทูธภะ
อ๋อมีอีกเรื่องหนึ่ง
กับศากยะตระกูลก็คือตระกูลของพระพุทธเจ้าเนี่ย
ค่ะ
ล้างบางวิทูตภะนี่ล้างบางสักยะตระกูลใช่เรียกว่าตระกูลของพุทธเจ้าเนี่ยจะสูญพันธุ์ก็เพราะ
สักยะ อืม
วิทูตภะนี่แหละ
อ๋อ
เพราะว่าวิทูตภะเนี่ย จริงๆท่านเป็นหลานของกษัตริย์ของในสักยะ
อืม
แต่ทีนี้ความที่ว่าเกิดจากลูกของทาส
ทาสี
ก็เลยโกรธแค้นว่าตัวเองเนี่ยถูกดูถูกว่าเป็นลูกของทาส
อืม เหยียดหยาม
เหยียดหยามก็เลยแค้น
อืม
พอแค้นเนี่ยก็เลยยกทัพไปจะไปเรียกว่าจะสังหารหมู่ทั้งเมืองเลย
อืม
แล้วก็ทำได้จริงๆ พุทธเจ้าท่านก็รู้นะ ท่านก็มาห้ามถึง3ครั้ง ครั้งที่1ก็ยอมครั้งที่2ก็ยอมครั้งที่3ก็ยอมแต่ครั้งที่4เนี่ยพุทธเจ้าไม่มาห้ามแล้ว
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าพุทธเจ้ารู้ว่าเป็นกรรม
อืม
ซึ่งห้ามไม่ได้เหมือนกันกับที่บอกว่า ทำไมมันถึงห้ามใช่ไหมทำไมถึงต้องฆ่าคนนั้นคนนี้ทำไมพ่อแม่ไม่ห้ามทำไมคนนั้นคนนี้ไม่ห้าม
อืม
ทำไมไม่อบรมให้ดี
เออ
เนี่ยมันคือเป็นเรื่องบางทีมันจัดสรรมาเป็นอย่างนี้
อืม
ธรรมะกรรมมันจัดสรรมาเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
พุทธเจ้าแม้จะเป็นสัพพัญญูพุทธเจ้าแม้จะรู้ทุกอย่างเก่งทุกอย่างเป็นเลิศที่สุดในโลกแต่ก็ห้ามไม่ได้ใช่
ห้ามกรรมไม่ได้อืม
แล้วตระกูลของท่านเนี่ยในเมืองนั้นน่ะไม่รู้กี่พันกี่หมื่นคนอ่ะ
อืม
ใช่ไหมท่านไม่สงสารเหรอพุทธเจ้าอ่ะ
เออ ก็สงสาร
ก็สงสารใช่ไหมแต่อะไรแต่ท่านก็ฝืนกฎของกรรมไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าในอดีตชาติเนี่ย คนพวกนี้สักยะตระกูลพวกนี้ เขาเอาไปวางยาเบื่อในน้ำ
อ๋อ
ก็คือเหมือนกับปัจจุบันนี้ก็เหมือนกับไปหาปลาหรืออะไรในน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็เทยาลงไปใช่
ใส่ยาเบื่อไซยาไนด์
ใช่เทลงไปในน้ำทีนี้มันไม่ใช่มีแต่ปลาใช่ไหมล่ะ
อืม อืม
คนที่ผ่านไปผ่านมาที่อยู่แถวนั้นในหมู่บ้านละแวกในเมืองนั้นน่ะ
ต้องกินน้ำนี้หมด
ก็ต้องโดนไปด้วยใช่ไหมบางคนก็ป่วยบางคนก็ตายบางคนก็บาดเจ็บ
อืม อืม
จากการที่เขาวางยาเบื่อตรงนั้นลงไปในน้ำมันแหละ แล้วคนพวกนี้ก็กลับชาติมาเกิดเป็นวิทูทพะ
อืม
แล้วก็บริวารของวิทูทพะ
อ๋อ
เพื่ออะไรเพื่อมาเอาคืน
สักยะ
สักยะที่เคยไปวางยาเบื่อเขาในอดีตชาติ
อ๋อ
นั่นแหละสุดท้ายนี่วิทูทพะก็ล้างบางสักยะ มีรอดอยู่ไม่เท่าไหร่ไอ้ที่พวกที่รอดเนี่ยคืออาจจะไม่ได้ก่อกรรมกับเขาด้วย
อืม
อาจจะไปเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ย
เออเออ
แล้วก็ แล้วต่อมาเนี่ยวิทูทพะก็โดนน้ำท่วมตาย พายุเหมือนกับน้ำหลากมาท่วมตาย
น้ำป่าไหล
เพราะว่าตอนนี้เขายกทัพกลับมาแล้วเนี่ยเขาก็มาพักอยู่ริมน้ำบางคนก็นอนหลับอะไรตรงทหารที่มาด้วยกันบางคนก็หลับบางคนก็อยู่บนบกบางคนก็อยู่ใกล้ชายหาดบางคนก็นอนอะไรเงี้ย
อืม อืม
แล้วคนทั้งหมดอ่ะคืนนั้นฝนตกหนักก็มาทับน้ำก็ไหลป่าน้ำป่าก็ไหลหลากมาก็มาทับมาพาไปตายหมดเลยแต่มันก็มีบางคนที่รอดนะ
อืม อืม อืมอืม
บางคนที่รอดเนี่ยท่านบอกว่าธรรมะจัดสรร ก็คือบางคนที่นอนอยู่ติดชายน้ำเนี่ยจริงๆควรจะตายใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ว่าปรากฏว่ามันมีการบันดาลให้มดให้อะไรมากัดเขา เขาก็สะดุ้งขึ้นมาแล้วเดินหนีไปที่อื่นไปนอนอยู่ข้างบนบนที่สูง
อืมอ๋อ
แล้วไอ้คนที่อยู่ที่สูงเนี่ยก็ถูกมดกัดก็ย้ายที่มาอยู่ข้างล่าง
ตายแทน
ตายแทนปรากฏว่าไอ้จัดสรรก็คือว่าไอ้คนที่ทำกรรมหนักมาเนี่ยก็ตายหมด
อ๋อ
ไอ้คนที่รอดก็มีส่วนหนึ่งที่รอด อันนี้คือเรียกว่าอะไรเรียกว่าการตายหมู่การสังหารหมู่ การที่ทำอะไรร่วมกันปาณาติบาตเนี่ยฆ่าเขาไว้เนี่ย
อืม
สุดท้ายเนี่ยมันก็มาถูกกรรมตัวเองมา ตามมาตอบสนองคืน
อืม
ทั้งที่มันไม่ควรแต่มันก็เป็นอย่างนั้นใช่ไหมเหมือนที่บอกว่าไอ้คนที่นอนอยู่ชายหาดเนี่ยแทนที่จะตายกลับไม่ตาย
อืม
แต่ไอ้คนนอนอยู่ <laughs> นอนอยู่ข้างบนเนี่ยแทนที่จะรอดกลับต้องเดินลงมาข้างล่างแล้วมาถูกน้ำพัดตาย
ลุกซะก่อน อืม
เนี่ยอันนี้คือ
เหมือนครูบางคนที่ ในศูนย์เด็กเล็กนี่บางคนก็รอดนะอืม
ใช่
อ่า ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว
แล้วก็อย่างที่บอกว่า กรรมมุนาวัตตีโลโก นะพระเจ้าตรัสไว้ว่ากัมมุนาวัตตีโลโกก็สัตว์โลกก็ย่อมเป็นไปตามกรรม เราจะเห็นว่าทุกวันนี้ มันจะมีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายใช่ไหมทั้งน้ำท่วมทั้งอะไรทุกอย่างเนี่ยมันสารพัดอย่างเข้ามาต้องตั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างกรณีของศูนย์เด็กเล็กเนี่ย ที่เกิดขึ้นเนี่ย มันสำคัญที่ว่าเราพวกเราชาวพุทธเราอ่ะจะต้องทำความเข้าใจเรื่องกฎของกรรมให้ดีๆแล้วก็วางใจให้ถูก วางใจให้ถูกยังไงก็คือวางใจให้ถูกว่า อะไรที่มัน เป็นกรรมเก่าเนี่ยเราแก้ไขไม่ได้
อืม
ใช่ไหมเราแก้ไขไม่ได้เราทำไปแล้วอ่ะมันก็ผ่านไปแล้วอ่ะ แต่เราจะทำยังไงให้กรรมใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นกรรมที่มันไม่ส่งผลในทางที่ดี เรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย เราในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ
อืม
นอกจากเราจะมองทางด้านการ คิดวิเคราะห์ตามกระบวนการที่ในทางสังคม
อืม
ในเรื่องของกฎหมายในเรื่องของยาเสพติดในเรื่องของ
อืม
การที่จะช่วยกันอบรม ผู้คนต่างๆ ให้มีความรับผิดชอบ
อืม
ใช่ไหม
อืม
แล้วเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องของคำสอน ในทางพระพุทธศาสนาเราก็คือเรื่องกฎของกรรม
อืม
ทีนี้เราจะวางใจในการที่จะ ทำให้ใจของเราเนี่ยมีความสุขได้ยังไง หรือว่ามีความสบายใจได้ยังไง เราก็ต้อง ทำหรือว่าคิดที่ในประเด็นที่ว่า อะไรที่มันทำไปแล้วเนี่ย ความดีหรือความไม่ดีต่างๆในอดีตชาติก็ดีปัจจุบันที่มันผ่านไปแล้วก็ดี เราก็อย่าไปคำนึงถึงหรือว่าอย่า ไปทำอะไรให้มัน ไปทุกข์ร้อนอะไรกับมันมาก ใช่ไหม
อืม
เราก็มาพยายามทำในปัจจุบันให้ดี
อืม
นั่นก็หมายความว่าอะไรที่ผ่านแล้วก็ผ่านไปแต่ในปัจจุบันเนี้ย ให้เราคิดดีพูดดีทำดี เราคือหมายความว่าเราก็อยู่ในหลักของการ
อืม
ไม่ ทำกรรมใหม่ที่ดี ทำกรรมดีในปัจจุบัน ไม่ได้ว่าไปแก้กรรมเก่านะ <laughs> แก้กรรมเก่ามันแก้ไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเราทำกรรมดีให้มากขึ้นเหมือนกับเรา
อืม
เหมือนกับเรา วิ่งให้เร็ว
อืม
เพื่อที่จะไม่ให้ สุนัขมันไล่ตามเรา
อ๋อ
นั่นแหละ
เออโอเคค่ะก็ในทางสังคมนะคะเราก็ต้องดูแลเรื่องกฎระเบียบหรือว่าปฏิรูปตำรวจปฏิรูปทหาร
ความปลอดภัย
นะคะเรื่องความปลอดภัยเรื่องยาเสพติดนะคะอันนี้ก็ต้องจัดการเรื่องโครงสร้างของสังคมต่อไป
ครับ
แต่ในเรื่องของกรรมเนี่ยเราก็มาเรียนรู้กันด้วยว่ากรรมบางอย่างเนี่ยเราฝืนไม่ได้
ครับ
นะคะมันเป็นของกรรมจัดสรรนะคะและบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมันก็เกิดขึ้นไม่ใช่เหตุบังเอิญแน่นอน มันเกิดจากกรรมที่ทำงานทำหน้าที่ของมันนะคะค่ะแล้ววันนี้รายการก็หมดเวลาค่ะเราก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็กดติดตามกาแฟเด่นชัยสั่งซื้อได้ทุกช่องทางเหมือนกันนะคะ
กดติดตาม ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ